รวมเทศกาลปาและสาดจากทั่วโลก เทศกาลแห่งความสุขและความสนุกที่คล้ายๆกันกับบ้านเราอย่างเทศกาลสงกรานต์รู้หรือไม่คะว่าหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกมีการสาดหรือปาที่คล้ายๆกันกับบ้านเราด้วย เริ่มกันที่ประเทศแรกอย่างอินเดีย เทศกาลโฮลี วันแห่งการสาดสีของชาวฮินดู จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนมีนาคม การเล่นสาดสีเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งสีที่นำมาสาดจะทำจากสมุนไพร ส่วนสีที่ติดเลอะเสื้อผ้าจะสื่อถึงมิตรภาพที่คงอยู่ไปตลอดกาล เทศกาลสาดไวน์สเปน หรือสงครามไวน์ฮาโร จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนของทุกปีที่เมืองฮาโร เพื่อเฉลิมฉลองการเข้าสู่ฤดูร้อน หลังจากดื่มด่ำกับอาหารและเครื่องดื่ม จากนั้นก็จะเริ่มสาดไวน์ใส่กันอย่างสนุกสนาน เทศกาลปาส้มมักจะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่ประเทศอิตาลี จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญของชาวพื้นเมือง เมื่อสัญญาณเปิดงานดังขึ้น ชาวเมืองก็จะปาส้มใส่กัน สาเหตุที่ใช้ส้มเพราะว่าในอดีตประชาชนได้ต่อสู้กับทหารโดยใช้หิน ส้มจึงเป็นสัญลักษณ์แทนก้อนหินนั่นเองค่ะ